อันนี้อะไร นี่อะไร เนี่ย อันนี้ตัวอะไร
เออ ยังก่อนลูกตา เออ เรียกร้องความสนใจ ลูกข่อยก็ได้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
อันนี้
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
อันนี้สาว
ลูกสาวข่อยสองคน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
สีอะไร สีส้ม
สีชมพู
สีเหลือง
อ๋อ ให้ถามเจ้า เออ อ่ะ ตอบ ตอบนะ อาร์ตตอบ โอ้ย ไม่สบาย ไม่สบายอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ไม่สบาย โอ้ย นะอาร์ต
คันแก้ว
จำเจ้าได้บ่ จำได้ ไม่สบาย เป็นไข้ พ่อไม่สบาย ไปดูพ่อไหม พี่พลอย คุณหมอพลอย ไปดูพ่อหน่อย
สบาย ไปดูพ่อ
พ่อไม่สบาย ไปค้ำคิงนะเร็ว ค้ำคิงให้น้องแน่ ไปค้ำคิงให้อ้ายแน่ ลุก ลุกขึ้น นั่นนี่ ตรงนี้ ตรงนี้นี่ นี่ ตรงนี้นี่ พ่อไม่สบายนี่
ถ่ายไหม
จับตรงนี้ นี่ไง จับตรงนี้ อีหล่าไปเฮ็ดแล้ว
พ่อไปกินก่อนเด้อ พ่อไปกินก่อนเด้อ
กินข้าวแล้วจ้า
กินก๋วยเตี๋ยวไหม มัมมัมไหม
เอาให้หน่อยสักหน่อยนะคะ หนูจะป้อนน้อง มา โอเค นั่งลง นั่ง อะไรกินไหมลูก อะไรนะ
บ่กิน
โอ้ บ่กิน บ่กิน โอ้ ไปนั่งโต๊ะได้บาดนี่ มากินกับยายลูกมา โอ้ย อร่อย
โอ้ มาขอโทษ
หนูมาดูนี่ มาดูนี่ มาดูนี่
ขอโทษ
เออ ขอ
โอ้โห
ข้าวผัด ข้าวผัดอร่อย
โอ้ย ข้าวผัดอร่อย พี่พลอยดูสิ
อร่อยจังเลย มาลูกมา มานั่งมา
บ่ค่อยหนาว บ่ได้คนกินคนลุก
กินนมก่อน ยายสวยแล้วจะไปกินข้าวนำแม่ นำลูกสาวแล้ว
อันนี้ก็บ่
โอ้ย น้ำลายไหล
กินบักอันองุ่น
โอ้ องุ่นติลูก กินคำหนึ่งเลยติ
กินหน่วยหนึ่งเลย หน่วยบักใหญ่
โอ้
มีในไหมล่ะ
เอานี่ นี่มา เอานี่ นี่ นี่แม่ แตง แตง
นี่กินใส่ก่อน มันจะคายอันนั้นเลย ให้มันกินอันนั้นหมดก่อน โน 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 เดี๋ยว เดี๋ยว หนูกินนมก่อน ถ้าอย่างนั้นหนูก็วางนม หนูเลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่ง
เออ เออ วางนม
โอเค
เอาข้าวมาทีนี้
อ่ะ ทีนี้กินข้าวนี่ โอเค กินข้าว
เอามาป้อนลุงด้วยนะคะ ป้อนลุงด้วยค่ะ
พี่พลอยกินไหมคะ พี่พลอยกินให้หมดนะ นั่นน่ะ กินน้ำ
กินนะคะ
กินอันนั้นเสร็จแล้ว
โอ้ย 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 หนักกว่าหอมลูกครอบเลย
โอ้ ไม่ต้องโยนมา อย่านะ ใครโยนมาระวังดีๆ ไม้มันจะตีหลังลาย ไม้จะตีตูดเลย ถ้าใครโยนน่ะ
กินไหมคะ
ไม่เป็นทำไม
อุ้ย แค่กินตัวลูกอันนี้ เฮ้ย
ได้ค่ะ กินได้ค่ะ กินเลยค่ะ
ย่อยอยู่บ่
ย่อยค่ะ โอ้ย เขาฟันเขาดีคือหยังนี่ กินได้หมดแล้วค่ะ ลุงวิทย์ค่ะ ลุงวิทย์ หนูเก่ง หนูกิน ลุงวิทย์ หนูกินได้ทุกอย่าง
ไปเรียกเขามา ให้อาดกินข้าวก่อน มากินนำลุงสิมา
กินได้แล้วลูก กินเลย กินได้ทุกอย่าง หนูชอบกินผัก เห็นไหมลุงวิทย์ หนูชอบกินผัก คายตรงนี้ค่ะ คายใส่นี่ เรียกคุณยายกินข้าวหน่อย นุ่น นุ่น
เรียกคุณยายกินข้าว
กินข้าวค่ะ เรียกก่อน
โอ้ย เทิงข้าวเทิงนม จักจังใดดอก
โอ้โห หลายอย่างหลายแนวแท้ลูกไปนี่ หิวอีหยังมากระดักกระดอนี่เฮ้ย จักโมงอะ ทุเข่าก่อน
เมื่อคืน
ทุจ้าเข่าก่อน ทุจ้า กราบเข่าก่อน กราบ กราบ
อ้าปากกว้างๆ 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 เออ โอ้ย เขากินข้าวไม่ได้เมีย
โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลุงวิทย์ก่อน ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ ขอบคุณค่ะ
เอาอีกไหม กลืนยัง กลืนยัง อ้าปากดู
เอาเดี๋ยวเขาขอบคุณนั่นน่ะ เอาขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเห็นไหม อ่ะ หนูทำเอง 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 ขอบคุณค่ะ
กินน้ำแทนนม กินนมแทนน้ำ
ฟิวไหม